สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาขอพูดคุยกันในเรื่องของการดื่มชาแล้วก็กาแฟนะคะ การดื่มกาแฟนั้นก็เชื่อว่ามีประโยชน์เนื่องจากว่ากาแฟมี polyphenol หรือว่า antioxidants นะคะ สามารถช่วยลด inflammation หรือว่าการอักเสบภายในร่างกาย แล้วก็ช่วยลด oxidative stress นะคะ การดื่มกาแฟ 3-4 แก้วต่อวัน สามารถที่ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคพาร์กินสัน โรคเบาหวาน โรคตับบางชนิด แล้วก็โรคมะเร็งบางชนิดได้อีกด้วย ในกรณีนี้นี่เราพูดถึงการดื่มกาแฟดำนะคะ เพราะว่าการที่เราเติมนมแล้วก็นำ้ตาลลงไปในกาแฟเนี่ย มันจะไปทำลายสารโพลีฟีนอลแล้วก็ประโยชน์ของกาแฟ นมและนำ้ตาลเนี่ยก็ยังเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดโรคอ้วนและโรคเบาหวานได้อีกด้วย นอกจากนี้ข้อระวังของการดื่มกาแฟก็คือเมล็ดกาแฟเองเนี่ยมัน อาจจะมีสารไมโครท็อกซินส์นะคะ ซึ่งเป็นสารพิษต่อตับต่อระบบประสาท ต่อไต แล้วก็ภูมิคุ้มกัน นอกจากนี้ก็ยังมีส่วน เพิ่มความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งบางชนิดได้อีกด้วย ในเมล็ดกาแฟเนี่ยมันจะมีเชื้อรา ซึ่งมันจะผลิตสารไมโครท็อกซินออกมา ซึ่งประมาณ 25-45% ของกับเมล็ดกาแฟเนี่ยมันจะมีสาร toxin เหล่านี้อยู่นะคะ โดยเฉพาะ decaf หรือ decaffeine เนี่ย 40% ของ decaffeine coffee เนี่ยจะมีสาร toxin อย่างอื่นนอกจากไมโครท็อกซินอีกด้วย ถ้าจะดื่มกาแฟก็ถ้าเป็นไปได้ก็แนะนำให้ดื่มเป็นประเภทออร์แกนิก decaf จะดีกว่านะคะ ส่วนการดื่มชานะคะ ชาก็มีโพลีฟีนอลซึ่งเป็นสาร antioxidant นะคะ ก็จะช่วยลดการอักเสบของร่างกาย ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งบางชนิด โรคตับบางชนิดได้นะคะ และมีการศึกษาพบว่าการดื่มชา 3 ถ้วยต่อวันเนี่ยสามารถจะช่วยลดความเสี่ยงของ โรคซึมเศร้าหรือว่า depression ได้ถึง 37% ด้วยกันนะคะ ชานั้นก็มีหลายประเภทด้วยกันอย่างเช่น white tea หรือว่าชาขาวก็จะเป็นชาที่ผ่านขบวนการแปรรูปน้อยที่สุดนะคะ ก็จะมีสาร antioxidant อยู่สูง ส่วน green tea หรือว่าชาเขียวเนี่ยก็จะมีการผ่านความร้อน แต่ก็จะมี flavonoid อยู่สูง เมื่อเทียบมัทฉะ กับ ชาเขียวปกติเนี่ย มัทฉะจะมีสาร antioxidant อยู่สูงกว่าชาเขียวธรรมดา ถึง 10 เท่าด้วยกัน ส่วน black tea เนี่ยก็จะมีการผ่านกระบวนการ dry ทำให้แห้ง แล้วก็มีการ ferment หรือว่าหมัก ทำให้เกิด oxidize ก็ทำให้ชาเนี่ยกลายเป็นสีดำ ส่วนชาอูหลงก็จะเป็น hybrid ระหว่าง ชาเขียวกับชาดำนะคะ ก็จะมีสาร L-theanine อยู่สูง ซึ่งสารนี้ก็จะช่วย ลด อาการ anxiety หรือว่าวิตกกังวล ได้ดีด้วย เมื่อพูดถึงการดื่มชาและกาแฟแล้วก็อดไม่ได้ที่จะพูดถึงนำ้ตาลนะคะ นำ้ตาลก็มีหลายประเภทด้วยกัน ที่มาจากธรรมชาติก็คือ อย่างเช่นสตีเวียนะคะ สตีเวียเนี่ยจะมีความหวาน มากถึง 100-200 เท่าเมื่อเทียบกับนำ้ตาลโดยทั่วไปนะคะ แต่ค่า glycemic index เนี่ยเท่ากับ 0 หรือ 0 ซึ่งมันก็จะไม่ไปเพิ่มระดับนำ้ตาลในเลือดของเรา นอกจากสตีเวียแล้วนะคะ ก็ยังมีหล่อฮั่งก๊วยหรือว่า monk fruit นะคะ ซึ่งจะมีความหวานมากถึง 200 เท่าเมื่อเทียบกับนำ้ตาลโดยปกติทั่วไป แต่ก็ควรจะเลือกที่เป็น monk fruit หรือหล่อฮั่งก๊วยอย่างเดียวไม่ผสม erythritol นะคะ ส่วนตัวต่อไปก็คือ allulose อันนี้นี่เป็นตัวที่ใหม่ในตลาดนะคะ ก็จะมีความหวานอยู่ประมาณ 70% ของนำ้ตาลปกติทั่วไป แต่จะมีแคลอรี่ต่ำกว่านำ้ตาลโดยทั่วๆไปนะคะ โดยที่ 1 กรัมของ allulose เนี่ยจะให้พลังงานอยู่ประมาณ 0.2 ถึง 0.4 แคลอรี่เท่านั้นนะคะ ซึ่ง allulose ก็จะไม่ไปกระตุ้นอินซูลิน แล้วก็ไม่เพิ่มระดับนำ้ตาลในเลือดของเรา แต่ปริมาณการบริโภค allulose ก็ไม่ควรจะเกิน 1-3 ช้อนชาต่อวัน ส่วนน้ำผึ้งนะคะก็มีสารฟลาโวนอยด์ซึ่งเป็นสาร antioxidant anti inflammation นะคะ แต่ว่าการดื่มน้ำผึ้งเนี่ยก็ต้องระวังเพราะมันอาจจะมีสาร ปนเปื้อนแล้วก็มีพวกแบคทีเรียปนเปื้อนได้ ส่วนสารให้ความหวานประเภท erythritol หรือว่า xylitol sorbitol mannitol นะคะ ซึ่งก็เป็นสารจำพวกนำ้ตาลแอลกอฮอล์ที่ให้ความหวานประมาณ 70% ของนำ้ตาลทั่วไป แล้วก็มี glycemic index 0 นะคะ แต่ว่า มีการศึกษาพบว่า erythritol เนี่ยสามารถที่จะเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจและก็โรค stroke ได้ และส่วนนำ้ตาลที่เราควรจะหลีกเลี่ยงเป็นอย่างยิ่งก็คือพวก high fructose corn syrup นะคะ ซึ่งจะทำมาจากข้าวโพด แล้วก็จะมีปริมาณสัดส่วนของฟรุกโตสเนี่ยมากกว่านำ้ตาลทรายปกติทั่วไป ซึ่ง high fructose corn syrup เนี่ยมันมีผลเสียต่อร่างกาย มันสามารถจะก่อให้เกิดโรคไขมันพอกตับ โรคอ้วน โรคเบาหวาน โรคหัวใจ และก็โรคมะเร็งบางชนิดได้อีกด้วย ส่วนนำ้ตาลเทียมอย่างเช่นพวกแอสปาร์แทม ซูคราโรส แซคคารีนเนี่ย ก็มีการพบว่าการที่เราบริโภคนำ้ตาลเทียมเป็นเวลานานๆเนี่ยมันสามารถจะก่อให้เกิดโรค เบาหวาน โรค อ้วน และก็โรคมะเร็งบางชนิดได้นะคะ โดยเฉพาะเครื่องดื่มที่เขียนไว้ว่า light sugar free ไม่มีนำ้ตาล zero calorie diet อาหารจำพวกนี้ส่วนใหญ่ก็จะใช้นำ้ตาลเทียมเป็นส่วนประกอบทั้งนั้น American Heart Association นะคะก็มีการให้คำแนะนำว่าในการบริโภคนำ้ตาลต่อวันเนี่ยผู้ชายก็ไม่ควรจะเกิน 9 ช้อนชาต่อวัน แล้วก็ผู้หญิงก็ไม่ควรจะเกิน 6 ช้อนชาต่อวัน ดังนั้นในการที่เราดื่มชาหรือกาแฟก็ควรจะต้องระวังปริมาณของนำ้ตาลที่เราจะได้รับในแต่ละวันด้วยนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ